นี่ โอ้สวยมากครับผม สวยมากครับ เพิ่งมาครั้งแรก พระธาตุลำปางหลวงแล้วนะครับผมโอ้ดูบริเวณรอบๆของวัดนะครับ
ให้พี่เต้นก็จอดที่มันร่มๆอ่ะ
โอ้ อากาศก็จะร้อนหน่อยนะครับพี่น้อง
ใช่ อันนี้มันที่จอดรถไปจอด แถวๆนี้ก็ได้ข้างหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็เดินตรงมาหน่อย
ถึงพระธาตุลำปาง หลวง เดี๋ยวเราก็มี
อาจารย์น้อง
เดี๋ยวเราจะมีวิทยากรบรรยายนะครับผม เนื่องจากเขาชำนาญการ วัดพระธาตุลำปางหลวงมากครับ <laughs> ในวันนี้เรามาแนะแนว
เดินเข้าไปเองในซอกนั้นหนูจอด
นักศึกษานะครับ
จอดแถวนี้ก็ได้ค่ะ
มันจะมีซอกเดินเข้าไปอยู่
นี่ครับผม
จะซื้อเปรย์นะคะเนี่ยค่ะ
โอ้
ซื้อเสื้อมา
สวยสวยครับอันนี้ข้างนอกนะครับผมก็ไปเดินดูข้างในฮะสวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้ครับผมวันนี้เดินทางมาที่ วัดลำปาง พระธาตุลำปางหลวงนะครับผม มากันด้วยทีมงานนะครับ ไปดูว่าข้างในของวัด มีอะไรบ้างครับผมไปดูกันครับผม โอ้ของขายเยอะมากนะ วัดพระธาตุลำปางหลวงโอ้ตุ๊กตา ออมสิน เดินทางมาถึงวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วนะครับ นี่ครับผม เราอากาศร้อนนะครับพี่น้อง โอ้ข้างในสวยนะครับ นี่ โอ้สวยมากครับผม จะเดิน มาถึงวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วครับโอ้โห สวยมากนะเนี่ย ไปไปเดินดูข้างในนะครับผม บริเวณของวัดนะครับ วัดพระธาตุถือว่า ผมมาครั้งแรกนะ ได้เดินทางมาถึงที่นี่ เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ไหนก็จะชันๆหน่อยนะ ต้นโพ
ของอาจารย์นิเวศใช่ไหม
ประตูสี ทางกา
นี้นะครับ
โอ้แดดโอ
ตอนนี้ท่านมาถึงแล้วท่านจะทำบุญก็ขอเชิญนะ
้
ลงข้างบนเลยค่ะ
ครับ สำหรับที่โต๊ะรับบริจาคที่ประชาสัมพันธ์นะครับ
อืมนะครับบริเวณของวัดพระธาตุลำปาง
ที่ประชาสัมพันธ์นี้ก็จะเป็น
หลวงนะครับผม
ทำบุญ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ใส่ชุดกฐินถวายวัดพระธาตุ
วัดพระธาตุลำปาง
ผ้าป่าลอยฟ้าถวายองค์พระธาตุนะครับ
พระป่า พระป่าลอยฟ้า เราจะไป กราบ ไหว้สุดครับวันนี้ น่าจะประมาณ <laughs> นี่ครับ ข้างใน โอ้สวยมากครับ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับเนี่ย นี่ครับก็นี่บริเวณ รอบๆนอกของวัดนะครับ โอ้โหสวยมากครับ วัดพระธาตุลำปางหลวง โอเคเราก็จะเดิน ไปรอบๆนะครับตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับพี่น้อง กล้องจะสั่นๆหน่อยนะ โอ้โหสวยมากครับ นี่วัดพระธาตุนะครับ สวยมาก นี่ครับ
ช่องทางลอดเข้ามา
ช่องทางลอด
แต่ลอดแบบแคบมากเลยอะ
ไม่เมื่อก่อนใหญ่กว่านี้
ลอดจากอะไรนะ
นอกจากตรงนี้
ออกมาเข้ามาข้างในใช่ไหม
ใช่
โอเค ถอดรองเท้า ครับ อ๋อ อ๋อ โอ้สวย เพิ่งมาครั้งแรกนะครับที่ได้เห็น ได้มากราบไหว้ ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง ไปจะเข้ากราบไหว้หลวงพ่อ กันนะครับ ได้ ตอนนี้เราจะไป กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับผม โอ้พื้นที่กว้างมากนะ ผมว่า โอ้โห ครับผม โอ้ สวยนะเนี่ยครับ เจ้า อืม